สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำเสียง Siri แบบไม่ต้องง้อ Siri ขั้นตอนแรกเราต้องไปโหลดแอป ขั้นตอนที่สองเราต้องเข้าแอป แล้วก็กด3ขีดซ้ายมือกดเสร็จแล้วมันก็จะเจอการตั้งค่ากดไป และเจอคำที่สองกดเข้าไปพอกดเข้าไปเสร็จแล้วเลือกภาษาไทยแล้วก็กลับเข้ามาหน้าเดิม หรือว่ากด back เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้อความลงไปใส่ข้อความลงเสร็จแล้วเราก็กดบันทึก หรือกดดูก็ได้เพียงเท่านี้ก็จบวิธีการมันจะเซฟให้เราไปตัดต่อกันเอาเองบาย
มันก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวให้ภาพเล่าบรรยายต่อ
พี่ครับ
Subscribe.